สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรม นำโชคนะครับในวันที่ 18 ตุลาคม 2564 นะครับวันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับความฝันของไอ้ลั่งเนาะครับเนาะว่าไอ้ลั่งมันฝันแบบใดปูมาหาบอกเลขตัวใดก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะเพื่อตัวเลขความฝันของไอ้ลั่งอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรม นำโชคนำเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับผู้ใดยังบ่กดติดตามก็กดติดตามไว้เด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินจะตามตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ
แม่ว่าเจต่างเขาทุ่มลงว่า
ครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
ค่ะไอ้ล่างสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้าจ้า
สวัสดีครับเอล่าง
จ้าจ้าหวัดดีค่ะ
ครับครับ
วันนี้แอดมินกะ
ดีไม่แห้งมาเถิด
ขออนุญาตไอ้ล่างนะคะ
จ้า
เป็นหยังคือวางสั่นบอกโอ้ยเมื่อนั้นกะลงสายอยู่นะคะท่านผู้ชมลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเกือบเลขสิออกแล้วไอ้ล่างบอกว่าเลขมันสิออก ทะเบียนรถคันนี้ ทะเบียนรถเนี่ยมันสามเจ็ดหนึ่งสองมันบ่
แม่นค่ะ
ค่ะไม่รู้ว่าไผได้เบิ่งบ่นะคะท่านผู้ชมกะสำหรับมื้อนี้กะสิมาตามตัวเลขโชคลาภของไอ้ล่างอีกนะคะ คิดว่าเพิ่นกะซี่ถืออยู่ดอก
เออ
เนาะเอ่ยเนาะ
จ้าเอาไปจับก็ถึงสามตัวซื้อสามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสองกับเขาสามตัวเลยเนาะเจ็ดตังเนาะ
ค่ะ
ทำห้าไปสิก็ได้
ค่ะ
จ้ะ
เป็นจังไดเอ่ยฮะ
อันนั้นอยู่
บ่รู้บ่รู้คือกันหนูมื้อนั้นมาตอนเช้ามันมันลงคลิปไก่สิอันนั่นแหละแม่แม่คือเฮาก็บ่รู้นะว่ามีไผเบิ่งแหน่แต่ว่าเขาเจ้าก็สิเน้นตัวที่เอ้ยล่างบอก3773กับอีหยังก็
แม่น แปดเจ็ดไปไปออกหวยอันหอมสินเจ็ดแปดแปดเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดแปด
แมน
ออกหวยออมสิน
ค่ะ
หนูก็เลยอัน ปูว่าอันโอ้ยอีหละอันลูกหละนั่นดิแต่ว่าเพิ่นเพิ่นมาเข้าฝันนี่เมื่อคืน
ว่าจังไดค่ะ ว่าจังไดเอ่ย
เพิ่นก็ว่าในบริเวณรถอีกคือเก่าเนี่ย
เมื่อคืนมาฝันอีกแล้วบอก
เมื่อคืน เมื่อคืนฝันอีก
ค่ะ
หนูเลยว่า ปูตัวใดเนี่ยหกสอง
ครับ
แปดสองว่าซั่น
อ๋อ
หนูเลยว่าเอามันคือสีขาว
หกสอง
แปดสอง
แปดสอง
จ้ะ
ครับ
หกสอง แปดสอง ค่ะ
หนูก็เลยว่า อันหนูเลยว่าอันปูปูทะเบียนรถมันอันคือออกดีอยู่ดีก็สร้างมันสิขามแล้วว่ะ
ครับ
เพิ่นว่าหกหกสองแปดสองเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบอกหนูก็เลยเอาแม่นอยู่บ่เพราะยังจริงเด็ดตีนเนาะแม่นอยู่บ่หนูคิดในใจมันคือสิมาคือสิมาไว้แต่เนาะ
ปูคือมาไว้แต่ปูให้เหยียบไว้บ่เนาะตัวนี้มาไว้เนาะเอ่ยเนาะ
เออ หนูเลยว่าอัน โอ้ยงวดก่อนเนาะเจะตังเนาะหนูเลยเสียดายเนาะแต่
ยาเด้อปู่
อืม
ว่ามันจริงถือเด้
ยาไม่สูบ
หากบ่บอกเนี่ย
เออ ว่าสิถามอยู่ว่าเพิ่นถือบ่เจ้าของรถนั่น
สามตัวเพิ่นก็ถือเล่น
ครับ
เอ้า
หนูเขียนให้ หนึ่งเจ็ดสองแล้วก็สามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสองไปกิ้งซื้อตัวละจักบาทถึงเงินไปสองพันนะบ่รู้ว่าเท่าไหร่เบิดบ่จริงเบิดแอดแดดว่าซั่นใช่ป่ะ
ไม่คือสามตัวแล้วกันว่าแบบนั้น
แต่บ่ แต่ว่าบ่บอกเมียยิ้มปุยปุยๆอยู่
ครับ
แล้วอำรถดูสิจัดการบ่เลย
ค่ะ
โอ้เพิ่นอำเหรอครับ
อำนั่นแหละบัดนี้ก็เลยบอกว่าวิ่งเกตเด้อพันคูณพันเด้อว่า
ค่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเงินแต่เช้าๆฮอดมาบอกเขาเมียกูเจอไปหน้างานแต่ว่าหนูถามเด็กก็บ่ปาก
อืมค่ะ
ยี่น้ำข่อยนี่ล่ะยี่น้ำข่อยนี่ล่ะว่าซั่นยิ้มแล้วก็เลยเออเออแล้วแต่นั่นเลยวางเสีย
ค่ะ โอ้ยดีใจน้ำเด้อไอ้รังเด้อ
จ้ะจะเอากับค่อยรายเจตางสาธุจ้ะได้รับกันนี่ก่อน
ค่ะ ผู้ใดเขามาเบิงผู้ใดมีโชคลาภท่านผู้ชมทักทายมาเด้อค่ะเด้อผู้ใดถือบ่รู้ว่ามีคนถือบ่
ทะเบียนรถเนาะ
ครับ
งามออกออกงามค่ะอุบะฟันจังใดจะว่าโอ้ยขึ้นจังใดก็บ่ขึ้นบ่ได้จะตกลงมาขึ้นบ่ได้เที่ยวก็ตกลงมา
อันมื้อนั้นที่เฮ็ดคลิปเธอแรกข้อยจำได้อยู่เด้ที่ว่าเฮ็ดเธอแรกๆเจ้าสีใส่รถเจ้าเห็น
ครับ
แม่นที่ว่าออกเจ็ดหนึ่งนั่นเจ๊ตังได้ว่าสิบอกสามสองบอกเจ๊ตังว่าแม่นว่า
ไหม อือ แม่นแม่น
หนูก็เลยว่าเจ๊ตังมันสิออกภายในรถอีกละงวดนี้บ่รู้ว่าตัวใดหนูก็ยังได้เว้าอยู่
เจ้าเว้าอยู่แต่คลิปแรกๆคุณ
แม่นจ้ะจ้ะแม่น
บัดนี้พอหลังจากมาฝันมันก็ลืมได้บัดนี้มันก็มาเอาความฝัน
แม่มันมันโดนพดเนาะ โดนอีหลีเด้
แม่นแล้วแม่บัดนี้พอฝันแล้วบัดนี้เพิ่นมามือสุดท้ายเลขสิออกคนผันเบิ่งบ่ทันได้บัดมันหลายคลิป
แม่น แต่ว่าบอกว่าปู่เพิ่นสิให้เฮามันเอาไปเห็นบ่เพิ่นว่าเพิ่นสิให้สามตัวก็ออกสามตัวอีหลีทะเบียนรถเนาะเฮาก็เอาบ่เป็นขี่ปื้อก็ก็ต้องแบบคันเพิ่นว่าตรงๆก็ต้องซื้อตรงเห็นบ่เพิ่นว่า 37 ตรงนี้ขึ้น38โอ้ออกนิดหน่อยนึงบ่บ่ไกลเนาะ
ค่ะ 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 แต้มเดียวหนึงได้ละเอ้ย
เนาะ
มันก็ผ่านแต้มเดียวเนาะแม่เนาะ
นั่นได้ก็แต้มเดียว คันผู้เขาเจ้าซื้อเป็นก็ซื้อขึ้นซื้อลงน้อยๆกี่ตังเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าหนูว่าเลขปู่นั่นบ่ขึ้นบ่ลง
จักกะสิมีคนถืออยู่เนาะเขาเจ้าก็แต้มเดียวเขาเจ้าก็สิสลาดซื้ออยู่ดอก
เขาเจ้าว่าอยู่ เขาเจ้าก็ว่าอยู่อันถือกอยู่ได้หังบ่ถือกหลายแต่ว่าเขาเจะไปเน้นสามเจ็ดเจ็ดสามหลาย
อืมกะสิแม่นอยู่อย่าคือเฮาน่ะคันว่าเนี่ยว่าตัวใดเฮาก็อยากเน็กตัวนั้นแหละ
แม่น
จะมาหมดก่อนเนาะ
ค่ะ
สองแปดมันออกสามแปดโอ้สองแปดสองมันออกแปดสามเนาะ
แปดสาม
เนาะแม่แต้มเดียวอีกแล้วเนาะ
แม่น แต้มเดียว
แม่น
อีร่างเจ้าเนาะ
อีก
อีหลีเด้
ว่านี่ก็สามเจ็ดก็ออกอัน
สามแปด
สองเจ็ด
แม่น
สามแปดบัดนี้นี่อัน
เจ็ดสองออกเจ็ดสอง
แม่นแม่นตัวเขา
หนูยังว่าเว้าในคลิปปูว่าคันนี้เจ็ดแล้วบ่ได้กินเห็นบ่
จะบอกคักเถอะเด้อมื้อน่ะ
เอาอีหลี
เลขต้องมีเจ็ดจ้ะว่ะ
เจ็ดอีหลีผู้ใดอยากได้วิ่งวิ่งเลยกับสองนั่นนะว่า
เนาะ
แต่ว่าสองเป็นสองลางนะว่าแต่มันเห็นว่ามันขึ้นบนก็จับสู้คู่คือใส่กันก็สิเจ็ดสองเนาะเจ๊ตังว่าบ่
ป้าเจ้าคือแน่นอนเถอะเอ้ย
เอาอีหลีคือจังความรู้สึกว่าปูว่าเจ็ดจักสิเอาหยังใส่หนูยังว่าเอาหยังใส่เนาะ
เจ้าว่าอันเจ็ดมีแน่นอนเจตังเจ้าเจ้าเว้านะ
เจ็ดนี่แน่นอนปูว่าเจ็ดนั่นจังไดจะถิ่มเจ็ดคันนี้เจ็ดบ่ได้กินจะได้กินงั้นหนูยังเว้าอยู่นั่น
แม่นแม่นเจ้าเว้าซัดมานั่น
เอาอีหลีปูเพิ่นว่าอันมีเจ็ดได้หมดนี่แต่ว่าเนี่ยหนูก็เลยว่าเจ็ดเอาหยังใส่เนาะสองเพิ่นว่าแบบบัดนี้
ค่ะ
หนูก็เลยบอกเกตังเลยว่าเลขมีสองก็มีเจ็ดแต่ว่าเป็นสองลางหนูว่า
อืม ค่ะ
หนูก็เลยว่าเจ็ดจักสิบนสิลางหนูก็ยังว่า
อืม
ในคลิปตอนนั้นยังเฮาสีหนึ่งอยู่เกตัง
ค่ะ แมน จะเว้าอยู่
เฮาเลยคิดบ่พอในจังเนาะ
ค่ะ
เขาซุ่มเขาเจ้าคิดบ่พอเพื่อนเขาเจ้าก็ซื้อตรงๆนี่หั่น
อืม
จากตรงไปว่าออกสามเจ็ดก็เจ้าสิได้หลายเขาเจ้าว่า
ค่ะ
แต่ได้โอ้เห็นแล้วเลขสามมันจังได้จะมาแปดแล้วก็เป็นสามเจ็ดคนที่ถือหลายหลายอีหลี
แมนแมนแมนเขาเน้นเน้นเน้นของเจ้าแต่สามเจ็ด
นี่ แน่นอีหลีบาดที่นี่อัน เอื้อยอีหยังเนาะอันเขียนมาเอื้อยเขาเจ้าว่าเลขอันสามเจ็ดนั่นดังมาแต่ภาคอีสานมาตั้งแต่ผู้มีปู่พญานาคมาอีกเนาะแล้วโอ้ยผู้ใดอีกเนาะหนูเลยวาจั่งซี้
มันไผล่ะ
จักผู้ใดเนาะเจตังเนาะ
แล้วมีแต่เจ้า มีไผก็บ่เห็นไผนะคะ
อ้ายหนูเลยว่า ได้สีดังแล้วแต่หนูก็เลยวางเอื้อยเขาเจ้าว่าเขาเจ้าบ่รับเด้ว่าซั่นโทรมาเมื่อคืนเมื่อคืน
บ่โอ้
เอื้อย
ไว้บัดที่นี่ก็ซื้อขึ้นซื้อลงเสร็จแล้วเราเจต่างบัดนี้เนาะ
ค่ะแมนค่ะ
ผู้เพิ่นบอกผู้เพิ่นมาหกสองแปดสองว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นเว้าเมื่อคืนหนูว่าเพิ่นมีคิงบ่เว้าหนูว่า
ค่ะ
เอื้อยฝันใหม่บ่ครับ
ฝันเมื่อคืน
ว่าฝันเมื่อคืนนี้บ่ครับ
เราก่อนสิแกล้งพ่อใหญ่คิงก็ยังลูกหนึ่งเขาแทนหนูผู้ใด
ครับ
บัดที่นี่อีถุงเงินหิวเขาวแม่แม่แม่หิวเขาวเพิ่นว่าให้แมวว่าที่นี่ยายเพิ่นบอกเสือโอ้ยเลขติดสองหนึ่งหนเด้อ
ค่ะ อืม
แต่ที่สองบนสองล่างสองอีกเด้
งวดนี้ไหม
มันมีตัวใดในปูมาบอก
จ้า
งวดนี้มีตัวใดเอ่ย
หกสองแปดสอง
หกสองแปดสอง
หก
จ้าคันสามตัวก็แปดหกสอง
แปดหกสอง
เชื่อเลย
งวดนี้นั่น
แมน
มาไว้แต่ปู
เอากระทางแล้ว
เอ้
มันเป็นจังสี่เลยเพิ่นบอกเมื่อคืนนี้
ย
ฝันตองวดจะแม่นได้เอื่อย
ฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
ก่อนสิแจ้ง
มันก็ฮอดพุ่นก็ลืมอีกแล้วทำ
โอ
ครับ
อีหลี้เด้อเจตัง
เจ้าต้องย้ำได้อเอ่ยแฟนคลับสิลืม
เห็นบ่จุดธูปนั้น ได้ได้ว่ามันเลขนะ
เอาอีหลีคันผู้ใดอยากวิ่งบอกก่อนเลยว่า ให้วิ่งสองเลยงวดนี้
งวดนี้นะ
สองบนสองล่างเอาเลย
เอาบ่เอ่ย
บ่มีบ่มีสีหนี้อีหลีหนูได้ยินเพิ่นย้ำแล้วเมื่อคืน
เพิ่นเว้าอะ
หนู โอ้ยหนูเสียไปคิงไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่
ต้องไปซื้อไว้แล้วคันเจ้าเว้าสั่น
แม่น อีหลีเด้
สองบนสองล่างวิ่งเลยตี
หกสองแปดสองเพิ่นว่าเอ้ามันก็สิบ่หนีสองหนูคิดในใจนะ
อืมค่ะ
เราคือจังเพิ่นยังคิงบอกแต่ว่าผัวกับลูกหนึ่งเขาล้างถ้วยล้างซ้ำเรียบร้อยไปเฮ็ดงานแต่เช้า
อัน
จื้นฝนตกข้างหลาย
พ่อใหญ่คิงก็ถือเลขหลายลดลงฮอดห่นึ่งเขาเนาะ
แต อันเพิ่นดีใจใจว่าซั่นว่าเขาสิไปเอาเงินเลขก็เด้อมื้อนี้วันหยังหนูทำตา
บ่เทื่อว่าหนึ่งเขา
วันจันทร์บ่แม่นวันอาทิตย์บ่เฮ้ยวันอาทิตย์ไหนเมื่อวานวันอาทิตย์ร้านทองมันปิดเพิ่นซื้อแต่ร้านทองเนาะเพิ่นบ่ซื้อน้ำบ้านเฮาเด้
อ๋อ เอาค่ะเอาบ่
แม่นเพราะพากันถามเดี๋ยวบ่ซื้อบ้านเฮาจักเทื่อ
อ๋อมันได้หลายบ่
บ่แม่นมันได้ซ่า
ร้านอื่นโอ้เดือนอื่นได้สาร้าน
นั่นใด
ปั๊บ
นั่นใดเขาเจ้า
ทองได้ไว้
ออกปั๊บได้ปั๊บถือบินออกไปเลย
สิเก็บเงินใด
โอ
หนูซื้อแต่อยู่ต้ลาดหนูบ่ซื้อ
ว่าเขาเจ้าพูดเงินให้ร้านทองเนาะ
อีหลีเด้
บ่อยู่ว่าเขาเขาเจ้าต้องสิเก็บเงินนำ
คันซื้อ คันซื้อบ้านเฮาก็จะค่อยเก็บนำผู้นี้ได้เขาเจ้าจังเอามาจ่าย
ผู้นั้นได้ผู้นี้ได้นี่แหม ร่วมเขาเจ้าจังมาให้เรา
โอ้อะเข้าใจเข้าใจตรงกันค่ะท่านผู้ชม
หนูซื้อแต่ร้านทอง แม่น ก็เลยไปซื้อร้านทอง
ผู้ใดสะดวกใจก็ไปซื้อหันละว่าว่ากันอาชีพไผอาชีพมันเนาะ
แม่น อันละซื้อเอาโลดหกสองแปดสองเจ็ดอ่ะอีหลีเด้ซื้อทิ้งไว้เนี่ย
หกสองแปดสอง
หกสองแปดสอง
หนูสิไปให้พ่อยี่คิดซื้อลอตลอตเตอรี่ก็หวยใต้ดินไว้อยู่หอดเมืองออกญาติหนูญาติมันว่าใจเครื่องหนึงอีก
โอ้มันยังคิงรวยแล้วอยู่ใส่น้องคือเงียบแท้
ไปเฮ็ดงานจ้าขึ้นโคราคา
โอ้ บอก
เฮ้ยวันนี้ว่าเอาเฒ่าใจเมื่อหยังอุ้ยเจตังโทรมาหา เมื่อสักก่อนเด้อว่าที่นี่จังมาใหม่เห็นอันเอาพี่อ้ายไปเฮ็ดน้ำเงี้ยสังกะสี
กะ พอดีว่าเลขข่อยขึ้นว่า อันข่อยมานั่งคือแต่มือแรกเขามาถ่ายคลิปอยู่หาเนาะเจ้าบอกว่าเจ็ดถังมันสิออกรถเด้
แม่นจ้ะ แม่น
นี่ละมันออกไปแล้ว แต่ว่ามันอาจจะออกอีก
มาได้บริเวณนี่ล่ะปู่ยังขึ้นมาย่ำอยู่มื้ออันยามมื้อคืนมาอันเจตังมายามมื้อเช้าเนาะเจตังว่าไอ้ร่างฝันบ่ฝันอยู่เห็นว่าปูมันขึ้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นบ่ได้ขึ้นเกี่ยวขึ้นกะลงนั่นล่ะคันเพิ่นมาเตะออกรถเจตังบอกอีหลีคันปู่มา
ค่ะ ค่ะ บัดนี้เจ้ารถว่ามันจะออกในรถคันนี้ล่ะ
ถ้าจะออกในรถนี่นะไปได้สลับกันนี่สามเจ็ดหนึ่งสองทะเบียน
แม่นแม่นอีหลีเนาะ
ถือกี่
รถ สามเจ็ดสองสามเจ็ดหนึ่งมาสิไปยีคิงนู้นแล้วไปคิง
สามเจ็ด สามเจ็ดหนึ่งสอง
ครับ
มาที่นี่
ซื้อสามตัวเลยเด้อ
เท่ากับซื้อ
อันอันเจ้า
ซื้อสัก
สาม
เว้า
บาทจ้ะ
เจ็ดหนึ่ง
เจ้าเว้าเมื่อนั้นเนี่ย
สามเจ็ดสองถือทั้งสามตัวเลย
เจ้าเว้าเมื่อนั้นนั่นมันถูกต้องหมดเด้
ถือกันสามตัวป่า
แม่น แต่ว่าหากลงคลิปช้าเพราะว่าเฮามาแบบมือเลขออก
แม่น แม่นจ้ะมันมันมันกระชุกหกเนาะ
เพื่อสิลงคลิปผัดบ่ายโมงแหละไผล่ะสิไปเห็น
แม่นวันนี้เขาสิทายอันนี้ท่านเนาะเจตังเนาะเขาสั่งเขาเจ้าก็ถือสามตัวเนาะเจตังเนาะ
เนาะ อืม แมนโอ้ยเสียดายเนาะ
เลขสามตัวกับแปดหกสองแล้วนำเข้าไปเลย
เพราะว่าบ่มีผู้ใดทักมาย่านเขาบ่ได้เบิ่งความหมายนั่นคันเขาทักมา
ปูมาบอกกันบ่เอื่อย
เขาเจ้าอันนี้ค่ะแม่นจ้ะ
สองหกกับสองแปดแม่นบ่
จ้ะหกสองแปดสอง
หกสองหกสองแปดสอง
อันงวดใหม่
แปดหกสอง
ครับ
สามตัวน่ะ
แปดหกสองงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาสองห้าหกสี่
จ้ะ หกสองก็เป็นเก้าสองก็ได้เด้ออย่าอย่าไปคิดแต่ว่านั่นเด้
หกสอง
ครับ
มันเลขหัวกลับหัวจ้ะ
เก้าสองตัวเดียวกัน
ครับ
ตัวเดียวกัน
เพื่อมันเปลี่ยนบ่
แม่นแต่เพื่อมันปีนผีผีลังกากลับ
ค่ะ
หนูเลยว่าแต่วิ่งก็วิ่งเก็ตแต่เด้หวดก่อนนั่นเนาะโอ้ยก็เป็นมีเงินได้บักไหล
งวดนี้งวดนี้วิ่งหยังเกาะ
วิ่งสองบนล่างนำเข้าไปเลยมีตัวนี้ แล่นเด้อแล่นสุดๆแล้วก็มาเอาเงินก็ถึงเอาไปทำมาเด้
นำนำ แลนเดอร์ทางผู้ชมเพิ่น
เอาเมื่อนี้หวยเล่าหนูสิขอปูให้หวยเล่า
เนี่ยขอไป
งวดบ่แต่ว่าท่านจุดงวดนั้นเห็นบ่ออกเก้าหกตรงๆเลยข้างล่าง
ครับแมนอยู่
เฝ้าไปจุดมันสิบ่ลงบ่ท่านไปไปจุดเอื้อย
นั่นนะแล้วหนูจะไปขออนุญาตไปจุดเลขให้ปูว่า
ค่ะ
เอาเรารุ่นเลขทูบ
จุดธูปบอกบอกกัน
หวยห้าน้อยเนาะเอื่อยเนาะหวยต่างชาติเนาะ
จ้าครับ แม่นเดี๋ยวหนูสิจุดให้
เดี๋ยวจะไปลงผัดบ่ท่านผัดเมื่อยเรื่องอันนั้นอีก
แต่ว่าความฝันของเอื่อยกะ
แม่นมันมันหลอนครับปูละหวยอัน
เนาะ
แปดสอง
คือมื้อนั้นมันพี่อันนั้นผัด
หกสองเนาะ
อันนั้นได้แหม่มันซ่าเพื่อสิไปโหลด
บ่บ่แม่นเจ้ามาบ่เป็นสองโมงหรือสามโมงก็ก็สิลงไปเด้
สองโมงก็เป็นหยังเพื่อเฮาสิไปลงเพื่อมันสิไปโหลดเพื่อที่
โอ้ยฝนตกให้เอาตัว
แม่น
YouTube มันสิลั่นให้เฮาเจ้ามันสิแล้วตอนใดเฮาก็บ่รู้
แต่มันสิอัพโหลดให้เฮาได้เนาะ
อืม
โอ้เอื่อยสิจุดแต่ต่างชาติให้เนาะ
จ้าแม่นแม่นแม่น
เอาเอาเอาต่างประเทศ
ผู้ใดเอาน้ำแดง
แต่ว่าหวยไทยให้
เดี๋ยวหนูสิบอกกันดอกให้ครับ
หกสองกับแปดสองเนาะครับเนาะ
นั่งบอกบอกบอกปูน้ำเนี่ย
บุญธรรมนำโชคทำนำโชค
ให้ได้ได้หลาย
ครับ
แม่น
ให้ไรมาที่มาก
เหลือเงินหาพัน
ไปยังเตะไปยิ่งเลยเดี๋ยวสักบาทบ่เงินถือเลขกันเลยมาฝากไปเลย
บ่ ใครเด้ก็ยังได้ตื่นอยู่เนาะ
กินปุยปุยคันนู้นว่าหนูบ่ซื้อคือหนูบ่ซื้อได้จะสั่ง
แม่นแหม
ใส่
เราบอกอยู่เลยเราบอกสู่ฟังอยู่
ซื้อหลายโต
บอกสู่ฟังอยู่เอ้ยแต่เจ้าอยากซื้อเลขแกซื้อน้องรถข่อยข่อยฝันว่าผู้ว่านางน้ำข่อยแล้วขึ้นบ่ได้
ผมก็จุดยาสูบให้เพิ่นให้ผมต่อถูกให้เพิ่นอยู่บ่
เอ้ย
รถเนาะมันอืม
จุดอยู่ได้อ้าย
บอก
แม่นบ่
อันนี้ลงซ้ายถ้ามันลงแต่นั่นแต่ว่าคนสิถึกน้ำหลายอยู่
มาที่นี่
เคย
คืนย่ำได้กระตกคืนย่ำได้กระตกว่าว่า
นี่ไอ้ไฟแช็กอะ
เพราะว่าผมบอกเลขสามเจ็ดบ่คืนย่ำได้บ่ขึ้นได้จักเทื่อนี่จะตกก็ตกแล้วว่ะแล้วแท้มันรถเนาะ
ค่ะ เอาน้ำมาให้ปูคือผู้เปิดเพิ่นคือสิรับได้
บอกเพิ่นนั้นมีอยู่เพิ่นเปิดไปแล้วสองขวดแล้ว
บ่บ่เป็นหยัง
เอาเฮาเอามาก็ต้องเปิด
อันเอาไอ้ไอ้ทำเปิดเด้อของไอ้เด้อ
อ๋อ บ่ครับให้ผม
บอกเพิ่นนำจ้ะ
มันบ่ได้เกี่ยวกันเด้
เปิดบ่
แมนแมน
ล่ะเนาะ
โอ้ยปู่เอ้ยมื้อนี้ก็บ่มีหยัง
คนละคนเด้อ
เพิ่นก็มารับเพิ่นก็บ่มีโชค
มาฝากมีแต่น้ำแดงนี่ล่ะมาฝากปู่
แมน บอกคนได้ว่าถือเลขอันเจ็ดสองกับสามแปดบอกคนนำ
แล้ว บอกคนสิจุดประสงค์มาหยัง
ครับ
บอกซื้อนามสกุลขออนุญาตบอกคนนำค่าเพิ่นได้โชคหลาย
เจ้าของบ่แม่นให้ เจ้าของเอามาให้เจ้าของก็ต้อง
ครับ
แม่แม่น
เว้า
ค่าเพิ่นโชคหลายก็เก่าอีก
เปิดออก
ครับ
บอกซื้อเพิ่นนำ
เปิดฝา
ของก็ต้อง
ขอให้อัน
เปิดออกจากขวดหนึ่ง
แล้วมันจะเปลี่ยนใส่ไม้อีก
ขอให้การงานรุ่งเรื่องเฮ็ดหยังก็แย่ของแย่ค่า
อะปู่เอ้ยร้านก็มีแตอนน้ำแดงเนี่ยมาฝากวันนี้ยัง
จ้าจ้า
บ่ได้เต็มเต็มๆ
เอาแสดงว่าได้น้ำเขาอยู่ตินั่นถึงเลขก็บ่บอกกันเนาะ เจ้าก็ถึงเลขสิคุณทำเอา
เต็มเยอะมาหลาย
อย่ามาได้แบบที่นี่
ฮะ
ตายมาที่นี่
แปดพัน
ไอ้ข้ามกระถิ่นมาไปมามามาดังกันที
อันจ่ายตังค์ให้ผมพันหนึงแล้วว่ะ
ใครบ่จักเนี่ยว่าเราถึงเลขแล้วเรา
ก็ถึงแปดพันแล้ว
เจ็บน้ำโจ๊กไปไหมลูกไปไหม
ป้าดคือเงียบแถวว่ะ
เงียบแต่ว่า
ป้าด
เก็บตังค์ถือหลายก็เอาขอเก็บตังค์ใส่เนาะ
จ้าแมนแมน
อ่าท่านผู้ชม รอลุ้นไปนำกันเด้อเอื่อยเพิ่งจะจด เป็นแนวทางต่างประเทศเนาะครับเนาะจุดเรียกถูกให้
หวยเล่าหวยห้าน้อย
นู้นน่ะ
หอดก่อนมันก็เข่าซะ
ครับ
ข้างล่างตรงตรงๆเลยเก้าหกตรงตรงๆเลย
เมื่อก่อนเขาเนาะเอื่อยเนาะ ครับ
แล้ววันที่วันที่สิบสี่
ทางมันไม่ออกตัวกลางเนาะจะได้เจ็บ
ตัวอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าอยู่เพื่อนเขา
โอมนาคีนาโคพอตอสิวีดาเดบันไตเครานามักไตเอ็มผาซานกอเดียโฮมูซอตันมาเฮกูดัมมาโฮไซคำคำนาใด สาธุสาธุสาธุจปุสีโสพยาศรีปทุมมาพญามุจรินนาคราชพระศรีสัตนาคราช พระอนันตนาคราชพระยาวาสุกีทุกๆพระองค์ความพญานาคเกี่ยวทรัพย์เมื่อนี้เกต่างคนผู้ไทยไอ้บุญธรรมนำโชคตำผ้ารวยผลมาขอเลขหวยห้าน้อยกับหวยเล่าขออย่าปิดอย่าบังเด้อปูเอ้ยออกครึ่งงวดก่อนขอให้เพิ่นได้เด้อขอให้มีสุขมีลาภภูเขามาเบิงก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาปูเอ้ยเกต่างเพิ่นไอ้ถ้ำเพิ่นเอาอันน้ำแดงมาถวายขอให้เพิ่นมีอยู่มีกินให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เฮ็ดหยังก็อย่าให้ของอย่าให้ค่าอย่าให้ขัดสนขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภนำไปใส่ก็ให้มีเงินมีคำไหลมาเทมาสาธุสาธุ
เดี๋ยวรอลุ้นเลขเลขเล่าเนาะเอ่ยเนาะ
จ้าจ้าเด็กเก่ามาแล้วบัดนี้
หืม
เอาพอว่าเด้
เห็นนะบ่เอื้อย
เก่ามาเลยบัดนี้
เห็นแล้วตัวแรกมันบ่
จ้าเห็นตัวแรกแล้วเด็กเก่า
พาท่านผู้ชมไปรอลุ้นน้ำกันเด้อเอลังว่าเพิ่นเห็นเด็กเก้าหรือว่าซั่น
เก้ามาแล้ว ไปได้ไหมไปเช็ดออก
ครับ
หวดก่อนจ้าแต่แม่นอันซื้อได้ก็สิได้อยืนแล้วนั่นอันหวยเล่าเนาะบ่ค่อยบ่ฮู้จักหมองซื้อมันจะจัก
เดี๋ยวจุดถูกให้ปูกัน
โอ้บุญธรรมนี่ก็สูงเนาะถึกเลขก็สูง
ห่วยซุ่มเลยเดี๋ยวกันก็ไปคิดได้โอ้
ไม่จุ่มไม่จุ่มไม่จุ่ม
ย เดี๋ยวดังเอาไปจ้ะ
เปิดเลยเปิดแล้วเปิดนี่เลยนะ
สิได้ สิได้ขอขึ้นแล้วบาดนี้
เนี่ย
ขอขึ้นกับงวดหน้าคุณนะ ใส่หมดดอก
ว้าย
เอาให้ละสิ
มานำกัน
เอาให้ละสิ
เอ้ยมานำกันก็อำกันแล้วไปที่นี่เอ้ยตายแล้ว
เฮาบัดได้มาบัดแจกเบิดนะ
เอ้ยเจ็ดดังนั่นล่ะคนให้
แจกอีหลี
ยิ่งให้ยิ่งได้เขาเจ้าสิว่าว่ะอีหลีเด้
แต่ว่าอันใดมาน่ะแจก แจกผู้ละพันสองพันผู้ละอันนั้น
ไอ้เขียวถือบ่
เฮาก็เหลือแต่อันเงินเอาไว้แต่ถวายบาท
มันเจ็ดดังไอ้เขียวถือบ่
บ่บ่มันถือจักบาทสิบบาทหรือยี่สิบ
โอ้ตะกินแต่ว่าอันอันในใบมันคือลงสามแปดงามค่ะเห็นมันลงเฟซ
บอก
สามแปดเอ้ย
เราบ่ได้เอาเลขเราลงเลยได้งวดตั้งแต่ที่หลวงไป
ตัวไหน
ไอ้ใบมันลุงใบนะ
สี่แปดครับ
ฮะ
สี่แปด
เอาสิเอาแบบมันอันเลขอะไรมันเขียนอันลงเฟซเลยว่าเห็นสามแปดมันเกินเป็นลาย
บ่จักแล้วบ่ได้เอาของเราลงเลยลงบ่ทัน
ที่มันออกแล้ว อันมองน้ำท่วมมันนี่มองใดอันเก็บ
ไม่ใช่โอ้อันนี้
อืม นี่
อันนั้นเด้ทางไปบ้านโป่งเอโอ้อันทางล้านสมผลในบ้านโพนสว่างนะทางผ่าน
มองใด พูดถ้าวันน้ำมะเขือมันบ่
บ้านบ้านโพนสว่าง
โอ้
แยก
ร้อยพระพุทธบาท
ถ้ามาน้ำ
มันพ่นสว่างหม่องไหน
ครับขอบคุณครับ
หึ
ที่มันพ่นสว่าง
ล้านจมกับบ้านโพนโพนโพน
เพิ่นก็ให้อันหนูเห็นเกียรตัง
บ้านพ่นสว่างว่าบ้านม่วง
สาธุปู่ญา
ลงคลิปเพิ่นก็ให้
พุ่นเด้อลาวเก่าเงี้ยบ่
ขอเป็นตัวเลขโชคลาภเด้อปู่ญาเลย
บ้านพ่นสว่างว่าบ้านม่วง
แม่น
เออ
แม่นติ จังไห้อันนั้นก็ไปแล้วแล้วว่าที่นี่อันไปโค้งหลังคาแล้วก็สิได้เทเทข้ามข้อดินก็แล้วเลย
โอ้ธรรมชาติแท้เลยเด็กเก่าเบิ่งเกิงเลย
อะไรเก่างามเนาะ
เขาก็หกตัวเดียวกัน
โอ้บุญธรรมซื้อหยังไปเลี้ยงเนาะมื้อนี้
เนี่ยมามาน้องกันอีกกันเลยไป
มื้อนี้ มื้อนี้ก็สิไปท่งนาพู้นแล้วไปอันอันนั้น
เมื่อวานหนูกลายไปอยุไปพักกันไปเก็บ
บวกลบครบนี่ก็
เนี่ย
โอ้ยซ้ำเจ็ดตังค์กันละ
ยี่เอาไปเอามาอะไรวะ
สุ่มอยู่วัดเนาะเอ้ย
ไม่สุ่มเอาแต่ยุคสุดท้ายเนาะไอ้เนาะ
แม่ก็ซื้อน้ำมาฝากปูยาเท่านี้นะก็คือ
เจ้ามือเดียว บ่เป็นหยังดอก
อ่า
ไอ้สัตว์อัน
ครับซื้อโต๊ะแปดพันแปดพันอ่ะไม่ก็ใส่นอกใส่นี่ครับ
ว่าเพิ่นบ่ปากเนาะ
เออพ่อเพิ่นบ่ฝาก
โอ้ยถ้าเราใส่นี่แล้วพี่
แปดพันบ่แม่นห้าสิบบาทบอกคือเท่าไหร่
ฮะ
ห้าสิบบาทบอกคือร้อยหนึ่งบอก
ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งเด้ได้แปดพัน
อืม ซื้อน้ำไผ
โอ้อันนั้นเนาะ
ปูร้านต้ม
ซื้อน้ำไผ
เจ
แปดพัน
ยุง เจยุง
เปอร์เซ็นต์
โอ้เส้นไปเส้นมากกับสิหักรถผมอยู่นั่นคือกันเนาะ
โอ้ทำไมแปล เอาอันบาทเท่าไหร่
ก็สิบาทละสี่ร้อยตัว
บ่แม่น
คือบาทเท่าไหร่บาทละหกสิบหรือเจ็ดสิบ
มันถือโต๊ดบ่เต็ม
บาทละหกสิบเด่นเนาะหรือเจ็ดสิบ
ถ้าแม่นซื้อในเว็บได้หลาย
ดอกละแปด
สิบบาทได้ได้เจ็ดร้อยหรือแปดร้อย
อืม
เจ๊ต่างซื้อในเว็บ ลูกชายหลาซื้อให้
เจ๊ตังเขาเจ้าบ่โกงเฮาบ่
ต้องก็ซื้อในเว็บนั่นแหละไปซื้อในเว็บแบบ
จักแล้วเฮาก็บ่จัก
มันมีทุนไป
มันก็ต้องเสี่ยงมาแล้วเนาะแต่ว่าคันได้มันได้หลายบาทละเก้าร้อยบาทละเก้าร้อยสามแปดก็ถือร้อยนึง
โอ้หมายความว่าอันเขาเจ้าผู้เขาเจ้าซื้อ
ป่าเด็กงามงามป่า
แล้วก็ได้อันนั้น
บ่งนั่นน่ะ
ได้อันนั้นอีก
ว่างามแท้เนอะ
หวยแล้ว
เอามาเลี้ยงนี่แหละ
แต่พยังคิดซื้ออยู่หวยแล้ว
เอามาแรงนี่เห็นบ่
ครับ
สู้เราอีกแม่ประตูหนึ่ง
มันได้ยาสัง
เป็นยังเนี่ย
ย่านย่าน
เก้าศูนย์บ่
เบิ่งก่อนนะป่าผมก็บ่เห็นคือกัน
เอ้ยจะเบิ่งกันน่ะสายตาสั่นอยู่บ่
เก้าศูนย์
แต่ว่าชัดเจนครับ
แม่น
โอ้ถือสิ
เก้าศูนย์ยังอีกตัวหนึ่ง
มุดน้ำลงมาเลย
ยังอีกตัวหนึ่ง
แม่นบ่คือถือหวยซะ
เออ
เอาผู้พ่อสิได้แจก
เอ๊ะ
โอ้ย
แต่อย่ากลัวเนี่ย
บัดผู้อื่น
ตอนแกได้ลูกจะก้นตดป่ะ
บัดผู้อื่นถือเขาเงียบกิ๊บว่ะ
ฮะ
ฮะ
แต่มียิ่งบ่
ผู้ชายสองอันนี้ผู้ใหญ่
บ่
เจ้าอันเอาเอาเอาให้ลูกสองคนแล้วก็ให้ผัวเงิน
เออ
แล้วก็แล้วก็ฮักพระหนีหัวพวกกบหนี
ให้ลูกให้ลูกได้บ่
เออก็ใครอยู่กับเดี๋ยวเหลือได้จิตแต่เด้อ
เออ
ใครใครได้เดี๋ยวนี้วัด
เลขเทวดาเด้
ฮะ
เลขเทวดา
เอาพญายคิงเพิ่
แจก
กับบัดนี้เหลืออยู่นิดหน่อยน่ะคือสิซื้อหัวหมูเราให้ไก่โตสิไปไหว้วันที่วันพระวันที่เท่าไหร่เอ่ย
นอันบ่เคยซื้อเลขจักเทื่อ วันพระออกพรรษาวันที่ยี่สิบเอ็ดมันสิไปวันอันนี้เลย
บ่แม่นก่อนเออเออยี่สิบเอ็ดเนาะ
แม่นศีลใหญ่เลยล่ะ
เออก่อนเลข เลขออกวันที่หนึ่งเนาะ
แม่น
แม่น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 
ยี่สิบเอ็ดบัดที่นี่วันที่ยี่สิบเอ็ดหนูก็สิอันมาจากวัดรังสีพุ่นบ่เกินเที่ยงลงหนูสิได้ซื้ออิหยังถวายปู่
อันงวดว่างหันน่ะข่อยจุดก่อนที่ข่อยสิไหว้เด้
มื้อใดเอ่ยจะล่ำล่ำมื้อใด
วัน วันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดได้ออกพรรษาหนูสิอันคันสิบห้าคำปูว่าเขาล่ำได้แต่ว่าแปดคำเจ็ดคำเพิ่นว่าจ้ะ
มีกี้ออกไปลูก
สรุปแล้วล่ำมื้อใดผมบ่เข้าใจ
ว่านี่เดี๋ยวออกพรรษาวันที่สิบวันที่
ที่หาค
ยี่สิบเอ็ดนั่นบ่เอาช่วงบ่ายก็ได้
ยี่สิบเอ็ดนี่จ้ะ
เอาแสดง
เอ่ย
แม่น
โอ้ยข่อยก็จุดพ่อข่อยข่อยก็เฮ็ดพ่อข่อยข่อยสิได้มา
ฮะ
บ่บ่
ติ
เจะตังบ่เป็นหยัง
เอาช่วงบ่ายตัวตอนแรกมาจุดป่า
บ่เป็นหยัง
บ่บ่ายบ่ของเจ้า
บายบ่ได้
ตอนนัด แน่
กูบ่เฮ็ด
มันต้องเศร้าเด้อไผ
ตอนเช้าแม่นบ่ก่อน
เต้าของหนูจ้ะ
ให้เจ้าต้องทำ
เที่ยง
บ่เป็นหยังหนูหนูเฮ็ดแล้วบัดที่นี่อาจจังมาถ่ายลงเลขถูกก็ได้
ก่อน
บ่บ่ผมจะมานี่แหละ
จ้ะจ้ะกันก็ได้
ผมผมจะมาอยู่ดอก
จ้ะบ่เป็นหยัง
ขอให้เอ่ยลำลงมาเลย
อาตำแกะขี้ฝุ่นแม่เอา
เพิ่นมาอยู่แล้วเพิ่นบ่ได้ถ่ายเจตังอันเจตังมีแต่ถ่ายของเจ้าของเอง
ของเพิ่นคือกัน
ข่อยก็ซ้อมงวดก่อนตรงๆเนาะ
น้อยเกตังสะอ่อนเนาะ
เจ้าเห็นอยู่บ่
เห็น
น่ะ
งวดก่อนก็เจ็ดหนึ่งเนาะแสดงว่าเพิ่นยังว่าอยู่ปูอัน
อ๋อ
ไอ้ป่าเนี่ยอันนี้ให้ป่า
ว่าปูพญานาคอันสร้างสิละอย่าไปหาใครเด้อเลขมันอยู่นำเจ้าของเห็นบ่อยู่หน้าบ้านเพิ่นว่าอยู่วนเวียนอยู่หั่นล่ะเพิ่นว่า
อืม
อันสิเอามือใดส่งบอกเด้อ
ฮะ
บ่อยซ้ำเพิ่นจะเอา
เอาหยัง
ล่างตม
เอาส้ม
จ้ะ ส่งมือใดจังบอกป้า
ล่างตม
สม
ส้มส้ม
บ่ ชมชมเนื้อชมเนื้อ
มาอยู่ใกล้กันกันไหลหาดกันแล้วหนู
อ๋อ
เเอาเงินใจายแล้วไว้ตัววันที่สิบยี่สิบเอ็ดก็มาเอาตัว
วันที่
เอาหน้ามาเทให้เลย
วันที่ยี่สิบจะขันไว้มันเสาร์วันที่ยี่สิบเพิ่นก็มา
เออ ยี่สิบเอ็ดจังมาเอามันก็เป็นพอดี
ยี่สิบเอ็ดจ่ายไปเลยอย่าลืม
เท่เท่ให้
อืมจ่ายต่างกัน
จ่ายให้เราเลย
ตั้งมัน
นะครับปะ
อืมค่ะ
เดี๋ยวจะยีเด็ดมันจะมาหาไอ้หลังไอ้หลังคนนั้นหลัง
จ้าเดี๋ยวคันคัน
คอยดีบ่ใจ
ถวาย
บ่เห็นแล้วก็สิฝากไว้นี่ล่ะ
คอยดีบ่
ครับ
จังมา
ใจบ่
แหมเพิ่นลืมใจ
นั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้ออย่าอย่าลืมเด้
จ้า
ครับ
เอามาเอามา
โอ้ขอบคุณค่ะ
อันเอื้อยนี่บอกย่ำไหลสามหวดบ่ซื้อน้ำเจ้าแต่จะเป็นอิหยัง
บ่ได้ซื้อ
ซื้อได้บางหันก็ซื้อซื้อสามเจ็ดเจ็ดสาม
คือเจ้าคือบ่ น่ะที่บอกหนคนบอกขึ้นบอกว่าเสือเขาเจ้าก็ว่าต้องขึ้นต้องลงนำแน่
อืม
ซื้อสามเจ็ดเจ็ดสามมันอยู่หันเลย
บ่ว่าหนบ่ว่าขึ้นก็ต้อง
เอาก็จังว่า
เอา
แต่ว่า
ฝัน
ซื้อให้เป็น
มาเบิ่งบัด
เจ๊ต่างบางคนเขาเจ้าอืมเขาถึงนะโอ้ยเอื้อยเจ้าเป็นจะให้สามเจ็ดแต่เอื้อยบ่ให้สามแปดคนแจ๊กเขาว่าเขาถือ
มันออก มันออก
อยู่ในใจอยู่เด้
ขึ้นก็ออกลงเนาะ
ไว้แล้วเราก็เน้นสามเจ็ด
อืม
แม่น
เราก็ต้องซื้อขึ้นแน่จักหน่อยสามแปดหรือว่า อาจจะแบบสามแปด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
หรือว่าสี่แปดแต่สิเราต้องขึ้นเลขลงเลข
จ้า
แม่นจ้ะแม่นแม่น
เนาะ ที่แรกก็ซื้อเลขบ่กลับตับแตกตลอดเลยบัดนี้เฉพาะข่อยเฉพาะข่อยกลับนี่
เอาอีหลีเด้ แม่น แม่นกลับกับพักหน่อยๆก็ได้
ข่อยก็ยังใครได้ทุนคืน
จ้าแม่นแม่น
เด็กงามงามๆเลยไปเบิ่งกันนะงามงามตัวเดียวผมมาเน้นเมื่อกี้
แม่นบ่จ้ะ ป้าดเก้าศูนย์เก้ามันมางามแต่เก้าเก้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์หกศูนย์ศูนย์หกแค่นี้บางในเลขว่ามันงามแต่เก้าศูนย์เก้าเด้
เลขงามอีดีนะเก่าหน้าเก่าหลังอีดีนะ
เลขห้าน้อย
เห็นบ่งวดก่อนงวดก่อนมันอันอันหกเก้าหกเนาะมันออกข้างล่างเต็มเต็มๆเลยหกเก้า
เก้าศูนย์เก้า ครับ ป๊า ดเลขนั้นมันงามแต่
เลขเฮา
เลขเล่าเนาะเอ่ยนี่เนาะ
ศูนย์เก้าจ้าแม่นแม่น
ปูมาเขียนให้งามเถอะเอื้อย
เก้าศูนย์เก้าเสียพญคิงซื้อเจ้าของมา ก็ไว้ซื้อดอก
เฮ้ยเลขหัก
เลขนั้นมันงามแท้นะ
มางามได้ชัดบักคักเลย
ซื้อน้ำผู้ใดล่ะเลขเล่าซื้อ
เลขหักเลย
นี่น้ำมันร้านทองเขาก็ขาย เจ๊ขาวก็ขาย
เลขเล่าเก้าเก้าศูนย์เก้านะคะเนาะสำหรับมื้อนี้เลขเล่าเขาเล่างเพิ่นจุดให้นะคะท่านผู้ชม
ไว้เล่า เก้าศูนย์เก้าจ้ะจ้ะ งวดก้อนนั่นก็หกเก้าหกก็ออกเก้าหกข้างล่าง
ครับ
เจ้าแม่นแต่เอ่ย
บ่รู้เลยจ้ะ
ปูเพิ่นคือให้แม่นแท้
เลขทูบเอิ่ม
แม่น
เลขทูบของเอื้อยแม่นตลอดเด้เกี่ยวกับน้อยเกี่ยวกับเหล้านี่ไหม
แม่นอีหลีบ่บ่บ่ใครเปลี่ยนแปลงแม่นจ้ะ
ปานนั้นเพิ่นว่าสิบ่จุดเนาะ
ไว้ห้าน้อย
นะ
น้อยก็หวยเรา
อัน FC แฮงว่าอย่าร่างเอ้ยเจ้าอย่าว่าเจ้าเศร้าให้เลขแล้วว่าที่นี่เจ้าบ่อย่าหาบาย
นอนมานอนอยู่ทางจะบ่
หนูอันบางเทื่อหนูอันคิดโอ้ยเขาเจ้าก็ว่าโอ้ยเลขอีหยังไงซั่น
ย่านเขาสับสนย่านปูสับสน
ไปนอน
แม่นจ้ะ
บ่เอ่ย
จ้ะแม่นมาที่นี่ร่างเจ้าอย่าว่าเจ้าเศร้าจุดอันธูปเด้อเฮ็ดคือเก่าหั่นละเอ้ยหนูเลยเว้าหยอกโอ้สิเศร้าให้เกตังมาถ่ายคลิปว้ายบ่ค่อยสิเบิ่งผู้ใดซั่นน่ะ
บ่เห็นหน้าแล้วค่ะ
มีแต่คนถามหาเอื่อยเลย
เออ
ถ้าว่าไปหาเอื่อยหลังเนี้ยเขาอ่ะไปตามตลาดบ้านเฮานี่ไหม
ค่อยสิจังได แม่นจ้ะเขาเจ้าเบิ่งเอิ้นขนาดหนูบ่ฮู้จักเขาเจ้ายังท่วงหนูอยู่ในตลาดวันคลองสม
เจ้าจำเจ้าได้
เอ้ยอันหนูติดตามเจ้าอยู่นั่นเกียจังให้แม่แม่นเจ้าซื้อว่าล่างแม่นอยู่จ้ะก็เลยว่าอู้ขอยติดตามเจ้าได้ได้เลขตัวใดงวดเลยโอ้ยจักเลยเด้อก็เลย
เอื้อยตัวนี้ฝากเป็น
เป็นหวยห้าน้อยจ้ะหวยห้าน้อยก็ได้เล่าวก็ได้จ้ะแม่นมัน
แนวทางต่างชาติ ห้าน้อยกับเล่าวครับ ครับ หวยห้าน้อยกับเล่าวเนาะครับเนาะ
พอ จ้ะเลขอันปูพุ่นละละเลาะมือพุ่นละโค้งสุดท้ายค่ะ
เบิ้งไม่ก็นะเอื้อย
เก้าศูนย์เก้าจ้ะ
เก้าศูนย์เก้าชัดเจนนะเนาะครับเนาะ
จ้ะหกศูนย์ศูนย์หกก็ได้
ครับครับ
หกหกเก้าเก้าเห็นบ่เลข
ครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นความฝันของไอ้ลังเนาะครับเนาะเพิ่นก็ฝันว่าปู่มาบอกนะครับ ปู่มาบอกเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะนี่ก็เป็นเลขแนวทางความฝันของไอ้ลังเด้อครับ เด้อเพิ่นได้ตัวเลขมานะครับ เป็นเลขหกสองแปดสองแปดหกสองนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะย้ำตัวเลขความฝันของไอ้ลังเนาะครับเนาะอันนี้เป็นแนวทางวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่เด้อครับเด้อเป็นความฝันของไอ้ลังเนาะครับเนาะ ส่วนแนวทางต่างชาตินะครับเพิ่นก็จุดธูปให้นะครับ เพิ่นก็ได้ตัวเลข 909 นะครับ เป็นตัวเลข 909 นี่เป็นแนวทางต่างชาติเด้อเป็นเลขถูกของเพิ่นเด้อครับเด้อถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบ ตัวเลขของไอ้ลังเนาะครับเนาะก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง100%เนาะครับเนาะ ก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำไปเด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรในท่านผู้ชมนะครับ ที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปเด้อครับเด้อสำหรับแนวทาง เลขต่างชาตินะครับ แนวทางต่างชาตินะครับในล่างมันก็จุดธูปให้เป็นเลข 909 นะครับสำหรับวันที่ 18 ตุลาคม 2564 นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็จัดไปเด้อครับเด้อ。